ช่วงนี้พี่ฉันอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินโน่น ฉันด้วยความเป็นน้องที่ดีฉันก็ต้องทำให้พี่ฉันกินถูกไหม วันนี้พี่ฉันไปซื้อปลายปีกมา เขาเรียกปลายปีกว่าไม่รู้ ฉันก็เรียกอย่างนี้แหละ ฉันก็ต้องหมักอยากกินปีกไก่ย่าง ทั้งๆที่ตัวเองไปธุระกันไกลมากนะคะ แต่ request มาว่าอยากกินส้มตำไก่อบ อ้าว อบก็อบ อีน้องด้วยความตามใจไง ก็ต้องหมักรอพี่ ขั้นตอนมันไม่ยากหรอก ไม่ยากอีกแล้ว มันจะมีอะไรมากล่ะเครื่องปรุง ก็มีแค่น้ำ ซอสเห็ดหอม ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำปลานี่ขอเน้นว่าเป็นหอยเป๋าฮื้อนะจะอร่อยมาก แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำตาลปี๊บ เนี่ยคือสุดยอดของความอร่อย หวานนัว ไม่เค็มโดด ใช่ นี่แหละ ฝีมือของฉันอีกแล้วค่ะ